เมื่อวานแฟนๆก็ห่วงใยมากเลยกับเรื่องที่เราบอกว่า เจอคนทำไม่ดีด้วยการปล่อยข้อมูลส่วนตัวแล้วก็เราเป็นคนใกล้ตัวที่อยู่ในแบบคอนโดเดียวกันด้วยเป็นยังไงบ้างคะกับเรื่องนี้ถึงว่ารู้มานานหรือยังหรือว่ามันเพิ่งเกิดขึ้นอะไรยังไง
ครับ อุ้ยมันก็มันก็เกิดขึ้นมาสักพักนึงแล้ว แล้วก็ไม่ใช่ครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มันมันเกิดขึ้นหลายเหตุการณ์หลายครั้ง แล้วเราแค่รู้สึกว่าเฮ้ย บางทีมันมันค่อนข้างที่จะเกินไปอย่าง ครั้งอื่นๆเนี่ยมันเกิดในที่สาธารณะ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมันเกิดในที่ที่มันแบบส่วนบุคคล
อ่าฮะ
แต่ว่าไม่ว่าจะสาธารณะหรือส่วนบุคคลมันเป็นการกระทำที่เรารู้สึกว่าหนึ่งเลยมันมันไม่ชอบด้วยด้วยด้วยจริยธรรมด้วยด้วยกฎหมายด้วยอะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่าทำไปทำไม อะไรแบบเนี้ยเรา เราว่ามนุษย์ทุกคนมีมีพื้นที่ส่วนตัว ถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนที่แบบว่า ปล่อยและเปิดมากๆ กับการที่แบบว่าไม่ได้รู้สึกว่าต้องระวังอะไร เพราะว่าเราก็ใช้ชีวิตไปแบบที่เราเป็นต้าห์อู๋อย่างเงี้ย เราว่าเราก็ลง story นะ อะไรที่มันแบบว่าเปิดแบบออนไลน์หรือว่าอะไรเราค่อนข้างแบบเออแต่ว่ากับการที่แบบว่าทำไมแบบตามมาดูเราอะไรเงี้ยบางครั้งเจอกันไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าอันนี้คือมันมันค่อนข้าง ลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวไปมาก แบบมากเลยคือ สมมุติว่าคุณแอบฟังว่าต้าห์อู๋พูดอะไรวะอะไรไปคุยต่ออันนี้ผมว่ามันก็แอบมันก็เยอะแล้ว แต่ว่าการที่แบบ อยากรู้จนถึงขั้นแบบว่าอัดเสียงเอาไปคุยต่อ แล้วก็ส่งต่อในกลุ่มผมว่ามันค่อนข้างที่จะน่ากลัว อ่ะลองทุกคนลองคิดดูสิครับว่าว่ามันเป็นไงอย่างเช่นแบบวันนี้แม่เฮ้ยไปอัดเสียงมามันพูดอย่างนี้นี่มัน มันก็ค่อนข้าง เรารู้แล้วเราก็หุย ขนาดนี้เลยเหรอ มาเล่าให้ฟังก็ได้ มันมันแบบมัน มันน่ากลัวคือต่อให้มันเป็น กึ่ง Public Space มันก็ไม่ควรเป็นแบบนี้เราอยากฝากถึงทุกคนแล้วกันว่าอย่างน้อยอยากให้ อยากให้ให้รักศิลปินของคุณแบบ มีขอบเขตแล้วกัน เพราะว่า สุดท้ายแล้วคนที่รู้สึกเสียใจหรือว่า รู้สึกไม่สบายใจก็เป็นศิลปินที่คุณรักนั่นแหละ
แล้วแล้วเจ้าตัวเขาไม่ตกใจเราได้ทักท้วงอะไรไหมคะ
ใช่ อ๋อไม่ไม่อันนี้ยังอันนี้อันนี้ไม่ได้จับนะณตอนนั้นครับ แต่ว่าแต่ว่าก็มีครบทุกอย่างแล้ว
จ๋าพูดถึงการที่เป็นส่วนหนึ่งของงานเขาดาวน์นี้หน่อยเป็นไงบ้างความรู้สึก
โอ้อลังการงานสร้างยิ่งแบบว่ายิ่งปีเรื่อยๆนะครับผม One Bangkok ก็ยิ่งเล่นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเลยวันนี้แบบได้เห็น line up ศิลปินแล้วแบบดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของ line up ในการเฉลิมฉลองปีใหม่วันนี้ไปกับแฟนๆทุกคนเลย
นี่เป็นครั้งแรกไหมที่แบบว่ามาร่วมเขาดาวน์กับทาง One Bangkok เลย
อันนี้เป็นครั้งที่สองครับ ก็รู้สึกดีใจมากๆเลยที่แบบว่าทางวันแบงคอกได้เชิญพวกเราต้าห์อู๋ออฟโรดได้มาแบบเขาดาวด้วยกันอีกหนึ่งปี
อ่า
ก็แบบปีที่แล้วเรายังตราตรึงใจอยู่เลย
เออเออ
เพราะว่าปีที่แล้วเขาสร้างตำนานไว้ทิ้งเข็มขัดไว้บนเวที
ใช่โอ้โหแล้วพี่เจบีก็ไปเล่นแล้วแล้วคือครั้งที่แล้วนะคือไม่ได้คาดหวังกับพลุว่ามันจะ
ใช่
อ่าอ่าอ่า
แบบอลังการแต่
วิอลังการ
ผมว่าครั้งเนี้ยมันต้องอลังการกว่าครั้งที่แล้วแน่นอน
แสดงว่าเราก็รอดู
รอด
ผมรอ
โ
ู
ดูเลยอ่ะ
อ้
แต่พูดที่นี่สวยจริง
ครั้งที่ สวยจริงๆสวยจริง
แล้วก็มีโดรนด้วย
อ่ะ
มีโดรนขึ้น
เออแปลเป็นเป็นเป็นแต่แปลกสอน
ๆใช่ครับแล้ววันนี้มีโดรนเป็นสิบล้านตัว
ใช่แบบ
มันใช่
เออ
ใช่
เหรอ
ไม่ใช่ครับ
<laughs> ไม่ใช่
ไม่รู้เหมือนกันวันนี้ต้องรอลุ้นเหมือนกันว่าจะเป็นยังไงครับ
อ่าพูดถึงความพิเศษวันนี้เราเอาอะไรมาโชว์ให้กับแฟนๆได้ชมกันบ้าง
อ่า
ครับก็จริงๆเรามีแบบ stage ที่แบบว่าแบบยิ่งใหญ่
อืม
นะฮะที่แบบของวันแบงคอกแล้ว วันนี้ของผมทั้งตัวของผมเอง
อ่า
ได้เอาเพลงคับใจที่เพิ่งปล่อยออกไปคับใจอยู่ได้ Only You มาเป็นเดบิวต์ที่นี่ที่แรก
โอ
เอาแล้วของคู่ล่ะ
้
ไม่อันนี้อันนี้อันนี้ของนี้ก่อนเพราะว่าเราจะปิดด้วยสิ่งที่มันใหญ่
อ๋อ
ใช่ขอพูดเล็กๆก่อน
อ่าได้ได้
อ่าแล้วก็เรามีของคู่
คุณจะทะเลาะกัน ได้ชมแน่นอนทั้งสองโชว์เออ
<laughs> ของของคู่วันนี้เราเอาเอาเพลงมาด้วยความที่เราคุยกับพี่อู๋ความแบบว่าเราเห็นธีมของเวที stage แล้วก็เราเห็นแบบชุดด้วย
อ่า
เรารู้สึกว่าเราอยากเต้นรำกันบนเวที
อืม เออ
ว้ายใต้
ซึ่งชุดมันส่งมากวัน
ส่งท้ายปี
แสงจันทร์เงี้ยเห
นี้
ใช่คือต้องบอกว่าเอ่อมันพวกเราสองคนเนี่ย
รอ
performance แบบดูเดือดมามากแล้วอะไร
อ่า
ใช
เงี้ยแบบอุ้ย่เอารถมาแบบเดือดปังปังปังเหงื่อแตกปีนี้เราขอมาแบบหล่อ
อ่าอ่า
ใช
เออ
ๆลอ่ยๆ
เออ
เหงื่อไม่แตก ยืนแบบร้องเพลงในฐานะดาราท่านหนึ่ง
อ่
เออ
เออลองดูบ้าง
า
แต่ว่าไม่รับปากว่าจะเหนื่อยไหมแต่รับรองว่าทุกทุกรสชาติแล้วก็อิ่มกับความสุขแน่นอน
ใช่
แสดงว่าไม่ไม่ได้เต้นหรอวันนี้เราไม่ได้
มีเต้นครับ
เต้นเบาๆเต้น
เออ
มีเต้นแต่เต้น
เบา
เป็นโยกโยกเป็นอะไร
เบา
ๆเบาๆของผมครับ
ไป
ๆเอ้ยเบาๆของพี่อู๋ก็ยัง
ก็
แต่
ใหญ่
เบาๆของผม
ว่าแต่ก็ยังใหญ่
อยู่ดี
อยู่ดี
ใช
ก็เหงื่อก็แตกอยู่ดี
่
ใช่ครับ
นะฮะ
มีแบบเยอะหลายแบบหลายอารมณ์มากวันนี้ที่ขนมาแบบมีทั้งแบบว่าไฮคนดูด้วย
เออ
แล้วก็มีความดุเดือดของแบบพวกเราต้าห์อู๋ออฟโรดด้วย
เออ อ่าอยากจะให้ recap ปีสองพัน
ครับ
สองพันยี่สิบห้าที่ผ่านมาเป็นไงบ้างแต่ละคนเลยอ่ะออฟโรดก่อนเลย
หกแปด
ก็เป็นปีของการเรียนรู้ครับแบบโห หลาย ๆ อย่าง ปีนี้เป็นปีที่ได้เจออะไรเยอะมากในเรื่องแบบทั้งการทำงานประสบการณ์ในเรื่องของทั้งได้ทำอะไรเยอะทั้งการถ่ายแบบเดินแบบการร้องการเต้นได้เจอคนที่แบบว่าเออเก่งๆมากขึ้น
อ่า อืม
แล้วก็เราได้ทำอะไรที่มันแบบ ยากขึ้นแต่เรารู้สึกว่าเออว่ะมันสิ่งนี้มันจะทำให้เราเก่งขึ้น
อืม อ๋อ
แล้วเราก็ได้เรียนรู้หลาย ๆ อย่างว่าแบบบางสิ่งบางอย่างเนี่ย มัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ บางทีมันไม่มีโอกาสให้แก้ตัวหรือว่าบางทีเราพยายามทำให้ดีที่สุดแบบมองสิ่งที่แบบเออบางทีเรามองข้ามไปบางทีเราอาจจะโฟกัสอย่างอื่นมากเกินไปจนแบบลืมโฟกัสสิ่งที่แบบว่าง่ายที่สุดและ simple ที่สุด
เออ อืม อื มอืม
ใช่ครับ
ต้าห์อู๋ล่ะ
ต้าห์อู๋ล่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งปีที่ได้ทำอะไรมันมากหลายรสชาติเลย แล้วก็ ผมว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งปีที่ โอ้ครบทุกรสเลยนะครับ แบบว่าสนุกมากๆ แต่ว่าโดยรวมมันก็เหมือนที่ออฟโรดบอกมันมันได้เติบโตขึ้นเนาะมันได้แบบเรียนรู้ที่จะเริ่มที่จะแบบปล่อยวางบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยเริ่มมุ่งเข้าหาธรรมะเริ่มรักตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเริ่มเริ่มรู้จักที่จะ เริ่มรู้จักจริงๆผมว่าอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะกับการที่แบบว่าอะไรเนี่ยน้องมาตอมพี่อาบน้ำแล้ว <laughs> มา มา มาแบบมาลองทบทวนแล้วนั่งตั้งคำถามตัวเองเยอะเยอะมากขึ้นว่าเฮ้ยทุกวันนี้เราเราทำอะไรอยู่แล้วก็ทำแล้วมีความสุขหรือเปล่าเพราะว่าผมว่าจริงๆในชีวิตทุกๆคนเลยไม่ใช่แค่พวกเรานะแฟนคลับเองอะไรอย่างเงี้ยบางครั้งแบบ
อืม อืม
โฟกัสแต่สิ่งที่อยู่ข้างหน้าไม่ได้โฟกัสสิ่งที่อยู่ใกล้ที่สุดจริงๆมันคือตัวเราอะจนเรารู้ตัวอีกทีบางครั้งมันอาจจะ
อืม
แตกสลายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะฉะนั้นผมว่าปีสองพันยี่สิบหกอยากให้ทำอะไรอยากให้เริ่ม เริ่มคุยกับตัวเองเยอะมากขึ้นได้ได้รู้ตัวเองมากขึ้นได้ได้ลองเลือกตัวเองดูบ้างก่อนแบบจริงๆความรู้สึกของเราก็สำคัญอะไรแบบนี้แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเลือกตัวเองซะอย่างเดียว
อืม อืม
เออเพราะว่าอะไรไงเราก็ยังเป็นมนุษย์ที่แบบว่าใช้ชีวิตกับคนอีกหลายคนเนาะก็ไม่รู้แหละไม่ว่าใครจะใช้ชีวิตยังไงสองพันยี่สิบหกอยากให้อยากให้รู้เท่าทันตัวเองแล้วกันผมว่าการรู้เท่าทันตัวเองเป็นสิ่งที่ดีมากที่สุดแล้วผมรู้สึกว่าเออพอมันได้รู้เท่าทันตัวเองมันมันเหมือนได้โตขึ้นไปอีก step นึงเลยเลย
อ่าถามทั้งคู่ปีหน้าเราตั้งวางแผนเรื่องงานตั้งเป้าหมายอะไรบ้างในในอนาคตของเรา
ก็จริงๆมีคุยกันไปบ้างครับมีคุยกันไปบ้างแล้วก็จริงๆก็เป็นอะไรแบบ
เออ
ได้เห็นอะไรที่ ใหม่ๆใหม่ๆในปีหน้า
อ่า แต่เราทำหมดแล้วนะ
อุ้ยมันยังมีสิ่งที่รู้สึกว่าเรายังไม่เคยทำกับมันแบบจริงจัง
เออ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 
เลยรู้สึกว่า
การแสดงหรือเปล่าหรืออะไร
ไม่รู้
ไม่รู้
คอนเสิร์ตเฮ้ย
ไม่รู้เหมือนกันอ่า
เออ
ไม่รู้เหมือนกันจริงๆ
แต่ก็ไม่รู้ว่าว่ามันคงเป็นอะไรที่มันค่อนข้างจะ เป็นโฟกัสแล้วกัน
เป็น
อ่า
เป็นเป็นอีกเป็นอีกหนึ่งโฟกัสที่จะมามอบให้กับแฟนๆแต่ว่ารอติดตามยังไงได้เจอหน้าพวกเราทั้งสองคนแบบไม่หายไปแน่นอนมีผลงานที่ติดตามตลอดทั้งปีแน่นอน
โฟกัส ครับผม
ขออนุญาตถามต้าห์อู๋แล้วกันเนาะเมื่อวานแฟนๆก็ห่วงใยมากเลยจากเรื่องที่เรามาบอกว่า เจอคนทำไม่ดีด้วยการปล่อยข้อมูลส่วนตัวแล้วก็มีคนใกล้ตัวอีกอะไรแบบทำนองเดียวกันด้วยเป็นยังไงบ้างคะกับเรื่องนี้เห็นว่ารู้มานานหรือยังหรือว่ามันเพิ่งเกิดขึ้นอะไรยังไง
ครับ อุ้ยมันก็มันก็เกิดขึ้นมาสักพักนึงแล้วแล้วก็ไม่ใช่ครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันมันเกิดขึ้นหลายเหตุการณ์หลายครั้งแล้วเราแค่รู้สึกว่าเฮ้ย บางทีมันมันค่อนข้างที่จะเกินไปอย่างบางอ่าครั้งอื่นๆเนี่ยมันเกิดในที่สาธารณะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยมันเกิดในที่ที่มันแบบส่วนบุคคลแต่ว่าไม่ว่าจะสาธารณะหรือส่วนบุคคลมันเป็นการกระทำที่เรารู้สึกว่าหนึ่งเลยมันมันไม่ชอบด้วยด้วยด้วยจริยธรรมด้วยด้วยกฎหมายด้วยอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าทำไปทำไม
อ่าฮะ อืม
อะไรแบบเนี้ยเรา เราว่ามนุษย์ทุกคนมีมีพื้นที่ส่วนตัวถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนที่แบบว่า ปล่อยและเปิดมากๆกับการที่แบบว่าไม่ได้รู้สึกว่าต้องระวังอะไรเพราะว่าเราก็ใช้ชีวิตไปแบบที่เราเป็นต้าอู่อย่างเงี้ยเออแต่พอพอมันมีแบบทำไมถึง เราว่าเราก็ลง story นะอะไรที่มันแบบว่าเปิดแบบออนไลน์หรือว่าอะไรเราค่อนข้างแบบเออแต่ว่ากับการที่แบบว่าทำไมแบบตามมาดูเราอะไรเงี้ยบางครั้งเจอกันไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าอันนี้คือมันมันค่อนข้าง
ให้ได้เห็นว่า
ลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวไปมากแบบมากเลยคือสมมุติว่าคุณแอบฟังว่าต้าห์อู๋พูดอะไรวะอะไรไปคุยต่ออันนี้ผมว่ามันก็แอบมันก็เยอะแล้วแต่ว่าการที่แบบ อยากรู้จนถึงขั้นแบบว่าอัดเสียงเอาไปคุยต่อแล้วก็ส่งต่อในกลุ่มผมว่ามันค่อนข้างที่จะน่ากลัว
อืม
มัน อ่ะลองทุกคนลองคิดดูสิครับว่าว่ามันเป็นไงอย่างเช่นแบบวันนี้แม่เฮ้ยไปอัดเสียงมามันพูดแบบนี้นี่มันมัน มันก็ค่อนข้าง เรารู้แล้วเราก็เราหุย ขนาดนี้เลยเหรอ
อืม
มาเล่าให้ฟังก็ได้ มันมันแบบมัน มันน่ากลัวคือต่อให้มันเป็น กึ่ง Public Space มันก็ไม่ควรเป็นแบบนี้คือ คือผมไม่ได้มายืนและมี consent กับไมค์ให้อัดตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยครับถ้าถ้าสมมติผมเดินคุยกับเพื่อนบังเอิญผ่านมาได้ยินมันก็เป็นเรื่องที่แบบโอเคมันมันมัน
อ่า
make sense
อ่า
แต่อันนี้คือตั้งใจและจงใจในการทำอะไรแบบนี้เราเลยรู้สึกว่าเราอยากฝากถึงทุกคนแล้วกันว่าอย่างน้อยอยากให้ อยากให้ให้รักศิลปินของคุณแบบ มีขอบเขตแล้วกันเพราะว่า สุดท้ายแล้วคนที่รู้สึกเสียใจหรือว่า รู้สึกไม่สบายใจก็เป็นศิลปินที่คุณรักนั่นแหละ
อันนี้เราจับได้แบบคาหนังคาเขาหรือว่าเราไปเจอหลักฐานอะไรยังไงมา
โอ้คาซะยิ่งกว่าคาฮะ
เนาะแล้วแล้วเจ้าตัวเขาไม่ตกใจเราได้ทักท้วงเลยไหมคะ
ใช่ อ๋อไม่ไม่อันนี้ยังอันนี้อันนี้ไม่ได้จับณณตอนนั้นครับแต่ว่าแต่ว่าก็มีครบทุกอย่างแล้ว
อ่า
อย่างคนที่เราเคยเจอบ่อยตามงาน
เคยเคยหลายครั้งเลยแล้วก็ไม่ใช่ไม่ใช่แค่คนเดียวหมายถึงรอบก่อนๆเราก็เจอว่าคนนั้นคนนี้เป็นอะไรอย่างนี้บ้าง
อืม
แล้วที่ต้าห์อู๋บอกว่าเป็นลูกบ้านในคอนโด เขาอยู่ที่นั่นอยู่แล้วหรือว่ายังไง
อันนี้ไม่ทราบได้ไม่สามารถยืนยันได้ว่าอยู่ที่นั่นหรือเปล่าแต่ว่าดูทรงแล้วว่าจะ
อ๋อ เออถ้าเหมือนเราบอกว่าเอาจริงแน่ปีหน้าเดี๋ยวไปเที่ยวพักผ่อนอะไรพักก่อนปีหน้าจัดการฟ้องแน่นอนเอาเรื่องแน่นอน
ใช่คือ มันต้องมันต้องมีการคุยกันแหละครับเพราะว่ามันอย่างน้อยมันต้องรู้ว่าเจตนาคุณคืออะไรแต่ที่แน่ๆคุณมีเจตนาแน่นอนสิบสามนาทีนั้นมัน มันมันไม่ใช่แบบบังเอิญอ่ะฉันขอโทษนะฉันบังเอิญกด อัดแล้วก็บังเอิญส่ง บังเอิญได้ยินว่าพูดประมาณนี้ แล้วก็บังเอิญสนุกด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้กับการทำแบบ
แล้วพอเมื่อวานที่ต้าห์อู๋ออกมาชี้แจงมาพูดอะไรกันแล้วมันมี feedback กลับมาจากคนเหล่านั้นไหมคะว่าเขาแบบมาขอโทษหรือเขามาขอการแก้ตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะ
โอ้อันนี้ผมไม่รู้เลยครับใช่เพราะว่าผมไม่ได้ติดต่อกับแฟนคลับอยู่แล้ว
ขอขออนุญาตถามสิบสามนาทีที่เราว่ามันคือเหตุการณ์อะไรยังไง
อ่ะอยากรู้อยากรู้
เออมัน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 
ไม่มีอะไรคุยว่าไปวิ่งสวนเบญไปจอดรถไม่รู้พื้นที่ราชการก็เมาส์ว่าโดนแบบว่าคุณป้าเขาบอกว่าเอ๊ะขับออกไปเลยนะคะไม่มีอะไรเลย
คือเมาส์กับเขา
ใช่คุยกันไปเรื่อยไม่มีอะไรคุยโทรศัพท์คุยไปเรื่อยอะไรอย่าง
อ๋อ
อ๋อหมายถึงว่าต้าห์อู๋คุยโทรศัพท์
เงี้ยครับ ใช่ครับ
แล้ว คนเนี้ยแอบอัด เนี้ยเหรอ
ไม่คือผมนั่งอยู่ในพื้นที่ส่วนกลาง
อ่า
แต่แล้วก็แต่คือมันก็สุดท้ายมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของผมอยู่ดีนะ
อ่าอ่าอ่าเข้าใจ
เออ
คือผมก็มาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วกันผมนั่งคุยกับเพื่อนแค่นั้นไม่มันสามารถทุกคนสามารถได้ยินพี่เดินพี่
ฟังได้
อ่า
ได้ยินได้เลย
อ่าอ่าอ่า
เออ
ผมพูดจาไอ้เวนไอ้ เอ้ยเอะเอะอะไรแบบนี้เลยซึ่งประมาณนั้นแหละประมาณนั้น
เออ อ่า
ซึ่งเขาก็อยู่ในพื้นที่ตรงนั้นแล้วก็แอบบันทึก
ซึ่งเขาก็ เขาเขาเดินเข้ามาในพื้นที่ตรงนั้นแล้วกัน
เออ
ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้เพราะว่าผมไม่ได้มาโพสให้ใครฟังก็มันเป็นเรื่องผมคุยกับเพื่อน
ประมาณนี้ประมาณนี้เออ เออ
อืม
ไม่มีอะไรเลย
แต่ก็ว่าอย่าทำนะอย่ามันไม่ดีเนาะ
ใช่
ควรทำ อ๋อ
ออฟโรดให้กำลังใจยังไงบ้าง
เห็นอย่างนี้แล้วเป็นไงห่วงพี่เขาไหมเจอลุกล้ำขนาดนี้
เออ
โอ้ผมก็อยู่ใกล้ๆแล้วผมก็รู้ว่าแบบโหมันอันตรายเพราะพี่อู๋มันไม่ใช่ครั้งแรก ของเขาคือรู้สึกว่า อย่างที่พี่อู๋บอกมันเป็นสิ่งที่โอเค อย่างเช่นเรา ที่ที่พี่อู๋อยู่คืออาจจะเป็นที่ที่แบบเป็นสวนแบบแบบ public ก็จริง
เออ
แต่การที่แบบว่าตั้งใจอัดแล้วไปส่งต่อกันในกลุ่มอะ แล้วคุยว่าอยากรู้ว่าเขาคุยกันเรื่องอะไรผมว่าอันนี้อาจจะเกินไปนิดนึง
แต่อย่างบนเครื่องบินก็มีอะไรอย่างเงี้ย
อ่ามีคนมีจริงๆอันนี้เคยมี
มันมีอยู่แล้วในตุ๊กตาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมก็เลือกที่จะแบบย้ายของมันเป็นเรื่องปกติ
อ่า ใช
ใช่แต่ว่าแบบอย่าอย่าไปอยากรู้อะไรขนาดนั้นเลยผมว่าบางทีมัน
่
มันมันไม่ใช่มันเป็นเรื่องส่วนตัวคุณบางทีคุณอยู่บ้านคุณคุยกับครอบครัว อย่างเช่นตอนนี้ถ้าคุณกำลังอัดเสียงอยู่ตุ๊กในตุ๊กตามันก็คือเสียงแมวของผมเพราะว่าผมย้ายไปอยู่ที่อื่นหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่ง มันก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าทำสักเท่าไหร่
ครับใช่
ใช่ การแบบว่า แท็ก จี พี เอส เอาของมาติดในรถมันอย่าทำเลยมันน่ากลัว
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันเนาะปีหน้า
เออเดี๋ยวเอา
ใช่เพราะว่าผมว่าคือผมสำหรับผมรู้สึกว่าผมไม่ได้อยากเอาชนะหรืออะไรแต่ผมรู้สึกว่าถ้าเราไม่รู้สึกเราไม่ห้ามหรือเราไม่เคยขีดเส้นไว้เลยอ่ะซึ่งเรารู้สึกว่าอย่างเราอ่ะการเป็นคนใน
เออ
in a common sense อ่ะมันควรจะต้องมี ผมไม่
ไม่ล้ำเส้นอ่ะอ่า
เราใช่ต่อให้เราเป็นคนรักกันยิ่งรักกันยิ่งต้อง respect กันแต่อันนี้คือมันมันไปมากกว่านั้นเราเลยรู้สึกว่าเออถ้าเราถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่างหรือมันก็จะมีคนทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเพราะคิดว่าเป็นสิ่งที่ทำได้และเป็นสิ่งที่ฉันทำได้ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้ถือบัตรประชาชนถือพาสปอร์ตก็ตามผมว่าทุกอย่างมันคงมีกฎเกณฑ์ของมันแล้วผมเองก็
อ่า
คงต้องใช้กฎเกณฑ์ในการแบบว่ามาป้องกันพื้นที่ส่วนตัวของผมผมไม่ได้อยู่ผมไม่ได้ใช้ชีวิตคนเดียวผมมีครอบครัวผมมีคนอื่นๆรอบๆตัวผมเพราะฉะนั้นผมเองก็ต้องขีดเส้นเอาไว้ด้วยถึงแม้ว่าผมจะมีในฐานะศิลปินผมเองก็เป็นคนหนึ่งในฐานะลูกคนหนึ่งผมไม่รู้ว่าวันหนึ่งตามไปบ้านคุณพ่อคุณแม่สะดวกใจหรือเปล่าหรือบางคนที่ทักคุณพ่อคุณแม่เราไป อ่าอะไรอย่างเงี้ยมันเราแค่รู้สึกว่าเอ้ยมันมันต้องมีพื้นที่ส่วนตัว
โอเค
โอเคได้เลยขอบคุณนะคะ
อินเสิร์ตก่อนนะเด็ก
สวัสดีปีใหม่นะจ๊ะ ก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คิดอะไร อยากได้อะไรขอให้สมปรารถนาเลยค่ะ ก็ปีใหม่เริ่มอะไรใหม่ ๆ กันค่ะ
ได้ค่ะปีใหม่ขอพรให้ตัวเองหนึ่งข้อขออะไรคะ
ขอให้มีเพิ่มอีก สาม ข้อ
เอา
จบ จีนี่นะ
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel Top Dara Facebook Top Dara และคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากติดต่อโฆษณาค่ะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ